เออแม่ดีขึ้น นะครับ มารยาทในการแข่งขันนะครับก็ต้องขอโทษขอโพยกัน จ้า จ้าจ้าจ้า <laughs> กลัวแล้วอย่ามาเลย ถ้าถ้าถ้ามาถ้า แต่ตอนนี้ยังไงก็กลัวอย่าเพิ่งมาเลย เสียว ชะชะเอ้ย เต้นได้นะครับกองเชียร์ ฮึบ เฮ้ย ตอนนี้ไหนๆก็ ปิดแมตช์แล้ว ยังครับยังไม่มา ฮึบลูกนี้แหมยิงทันที ติดที่เบอร์สิบเอ็ด แดงไหม แดงครับแดง มันไม่คว่ำ อยู่ที่เบอร์สิบเจ็ดอีกทีหนึ่งลูกนี้อยู่ที่บอลนะครับลูกนี้ เห็นเห็นเลย นะครับอยู่ที่เบอร์สามเบอร์สามส่งเบอร์เก้าเบอร์เก้าดึงมาหลังเบอร์สิบเอ็ดเบอร์สิบเอ็ดว่าไงครับ ดึงผู้เล่นมานิดนึง ออกทางด้านข้างไป ส่งมาที่เอาละครับลูกนี้ยิง ว่า มีโอกาสเหมือนกันนะครับทีมรวมเพื่อนเฉพาะกิจไม่ใช่ไม่มีนะครับแต่ลูกแรกก็มาก่อน เพื่อจะกดดันของ ทีมเมืองเก่าให้ได้ นะครับต้องมีลูกแรกก่อนนะครับอย่าให้มีลูกสามนะครับ อย่างไงครับลูกนี้ส่งไปที่เบอร์สิบหกเจ้าดินเจ้าดินยิงทันที ออกนอกกรอบไป ส่งไปให้ที่เบอร์สามโดนตัดที่เบอร์สิบเจ็ด สิบเจ็ดดักบอลได้ ส่งมาที่เบอร์เจ็ด จิ้มทันที เอาโก้เข้าไปแล้วครับตรงนี้ ดมทำท่าเซ็งเลยลูกนี้เสียลูกที่สาม ใกล้เข้ามาหรือออกไปวะเนี่ย <laughs> ฮะ ไอ้พิโลกนะ นู่นเนาะไปพิโลกทะลุนู่นเลย วังทองนามอนอะไรนู่น ทิปมาให้เพื่อนสิบหก เจ้าดินเจ้าดินแต่ลูกนี้ล็อกคล่องตัว เอาละครับเจ้าดมของเพื่อน ทิปไปให้ทันทีมง เกือบถึงครับลูกนี้ เอาละครับจะโต้กลับทันทีเบอร์สิบห้า สิบห้าคืนสิบเจ็ด สิบเจ็ดมองไกล ส่งไปให้เจ้าดิน เจ้าดินมาที่เบอร์สิบห้าแหมแต่ลูกลอดหลังนะครับแต่ ลูกนี้ถือว่าไม่ฟาวนะครับยิงทันทีครับลูกนี้ เจ้าจักเงื้อเงื้อไปลูกนี้เกือบ แต่แต่เงื้อนะครับ
แต่อย่างน้อยต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่บอยนะฮะมาช่วยกระชากลากเสียงให้สนุกสนานไป ลูกนี้ยังไงนะครับหลวมเพื่อนโอ้โห มาแล้วนะครับ ผมไม่จะเป็นกระโพดนะครับกินลูกออกมานะครับเมืองเก่า เมืองเก่าดอบอลนะครับทิปบอลง่ายๆนะครับขึ้นหัว ลงมาข้างล่างนะครับคุณครู ดอบอลลงล่างนะครับช่วงนี้จะเจาะตรงไหน ยังไปได้อยู่นะครับคุณครูเมืองเก่า ลูกนี้ปิ้นออกไปได้ไหมยังไม่ได้นะครับรวมเพื่อน ประกบแจ ลูกนี้ได้อีกแล้วนะครับเมืองเก่าคืนออกมายิงทันทีลูกนี้ไม่เข้ากรอบ อาสำหรับ คู่นี้ เป็นคู่แรกนะครับการแข่งขันนะครับในช่วงเวลาหลัง สำหรับคู่ต่อไปนะให้เตรียมตัวเลยนะครับปักแปรบีพบกับ วัดคุเรเอฟซีนะครับ ครับลูกนี้ยังเจาะง่ายๆนะครับยังเต้นรำลำแกงกันอยู่ หลุดออกมานะครับวัดกล้วยได้บอลนะครับจี้ออกมา เมืองเก่านะครับเมืองเก่ายังกิ้งกันอยู่นะครับ ทำท่าไปลงหลังก่อน สำหรับตอนนี้แตะสามชานะครับลูกออกไป สำหรับคู่ที่สองนะให้เตรียมตัวเลยนะครับปากแพรบีพบกับ บ้านกล้วยเอฟซีนะครับ ตอนนี้ รวมเพื่อนนะเฉพาะกิจ หลุดนะครับลูกนี้หลุดออกไป รู้สึกว่าจะถ่ายรูปบ่อยเสียเหลือเกิน ไปที่อื่นก่อนนะครับ ขอผู้ทอตัวเล็กของเราเล่นก่อน ลูกนี้ลำเลียงลูกขึ้นมานะครับเมืองเก่ากระชากมาด้านซ้ายหลุดนะครับลูกนี้ ออกไปเล่นง่ายๆนะครับเมืองเก่าได้คอมบอล ยังได้คอมบอลนะครับจี้ไปด้านซ้าย ลงมาจบกลางได้ไหมยังกิ้งกันอยู่ทางกลางออกไปด้านซ้าย ซ้ายย้ายมาไม่ถึงนะครับถึงผู้เล่นเฉพาะกิจ หรือรวมเพื่อน ลูกที่โด่งไปนิดนะครับไม่รู้กันนะลูกออกไป สำหรับช่วงนี้ก็ครึ่งเวลาหลังนะครับการแข่งขัน สำหรับคู่ต่อไปเตรียมพร้อมเลยนะครับเตรียมพร้อมเลย หมดเวลาการแข่งขันครึ่งเวลาหลัง ผลปรากฏว่าเมืองเก่าสลัมชัยชนะไปสามประตูต่อศูนย์นะครับ สำหรับคู่ต่อไปลงสนามเลยนะครับลงสนามเลยนะครับไวหน่อยนะครับ เพราะตอนนี้ท่านผู้ชมของเรามาเต็มสนามแล้ว